สวัสดีครับ อยู่กับผมแอคโคตรแอ็คนะครับ สรุปข่าวเช้าทีมลิเวอร์พูลกันนะครับ แปด กุมภาพันธ์นะครับ วันที่ แปด แล้วนะครับ แล้วก็ใกล้จะ matchday เราเตะวันวันที่ เก้า นะครับ วันเสาร์นี้ก็มีฟุตบอลเตะนะครับ แต่วันนี้มาสรุปข่าวก่อนแล้วเดี๋ยว คืนนี้น่าจะมีการ preview นั่นแหละ เดี๋ยวคืนนี้ผมอาจจะทำคลิป preview เดี๋ยวรอติดตามได้นะครับ ดึกๆเลยนะ อาจจะเป็นไลฟ์สด เดี๋ยวดูก่อนนะครับ วันนี้ประเด็นข่าวสารมีข่าวดีนะครับ ตามที่ขึ้นบนหัวเลยนะครับ ก็คือ สาม นักเตะเรานะครับ เฮนเดอร์สัน ไวจ์นัลดุม แล้วก็เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์กลับมาซ้อมได้แล้วนะครับ ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆ แล้วก็มีข่าวอื่นๆนะครับ เรื่องราวของซาลาห์ ที่ไม่ต้องไปเล่นให้ทีมชาติในเดือนมีนาคม ถือว่าเป็นข่าวที่ดีมากๆ เดี๋ยวไล่เรียงกันไปทีละละประเด็นนะครับ รวบรวมมาให้เพื่อนๆเต็มที่เหมือนเดิม ก่อนอื่น ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนสำหรับใครที่อยากสนุกตื่นเต้นคลิกลิงก์ด้านล่างวิดีโอวิดีโอได้เลยนะครับ ผมแปะลิงก์มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้ อ่ะ มาเริ่มกันเลยนะครับ เห็นข่าวนี้แล้วก็น่าจะพอจะยิ้มกันได้บ้างในช่วงเวลาที่ ตึงเครียดยากลำบากแบบนี้นะครับ เพราะว่า นักเตะของเราสามคนนะครับกลับมาซ้อมได้แล้ว ก็คือเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ จอร์แดน เฮนเดอร์สัน แล้วก็จอร์จินโญ่ ไวจ์นัลดุม ซ้อมแบบเต็มรูปแบบได้แล้ว ซึ่ง ซ้อมได้แบบนี้หมายความว่าน่าจะพร้อมลงเล่นด้วยในเกมที่เจอกับเดอะเชอรี่หรือว่าบอร์นมัธในคืนวันเสาร์นี้นะครับ ดูรูปซ้อมไปก็จะเห็นว่าทั้งสามคนกลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ไวจ์นัลดุมนะครับ แล้วดูรูปซ้อมตอนแรกผมก็เห็นว่าเอ้ยหน้าเครียดๆกัน เออพอไปข้างหลังเริ่มมีรอยยิ้มนะครับ นะก็อยากให้นักเตะเรามีรอยยิ้มแล้วสู้ต่อไปนะครับ หนทางยัง มีอยู่แล้วก็ มันยังอยู่ในมือเราพอสมควรสำหรับ เกมที่เรามีมากกว่านะครับถ้าเราชนะบอร์นมัธได้เราก็จะกลับไปอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับ อืม โอเคประมาณนี้แค่นี้ก็เป็นข่าวดีแล้วเห็นนักเตะเรากลับมาสามคนนะครับ มาดูกันที่ข่าวของโมฮัมเหม็ดซาลาห์เพิ่มเติมนะครับมีรายงานเกี่ยวกับ สมาคมฟุตบอลอียิปต์นะครับที่เขายืนยันแล้วนะครับว่า โมฮัมเหม็ดซาลาห์จะไม่ต้องไปเล่นในรอบคัดเลือกของ แอฟริกันคัพออฟเนชั่นนะครับในเดือนมีนาคมนี้สองนัดไม่ต้องลงเล่นนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าลิเวอร์พูลคงขอไปด้วยนะเขาก็เลย confirm ว่าไม่ใส่ชื่อโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในเดือนมีนาคมนี้นะครับที่จะเจอกับอะไรเนี่ย นิเกอร์รีพับลิกใช่ไหมกับไนจีเรีย นะ โอเคก็เป็นข่าวดีเนี่ยเขาบอกยืนยันเลยว่าไม่ใส่ชื่อ ซาลาห์ แล้วก็ อาเมดเฮอาซีอาจจะไม่มีชื่อในทีมด้วย นะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญเลยเดือนมีนาคมเรามีทั้งโปรแกรมแชมเปี้ยนลีกกับบาเยิร์นเลกที่สองแล้วก็มีโปรแกรมพรีเมียร์ลีกอีกตั้งสี่นัดใช่ไหมดังนั้น การที่เขาปล่อยซาลาห์ให้เราใช้งานเต็มๆอย่างนี้ก็ต้องขอบคุณสมาคมอียิปต์ที่เข้าใจลิเวอร์พูลในช่วงเวลาที่กำลัง ต้องการนักเตะคนสำคัญไม่ถ้าเกิดว่าต้องไปเล่นทีมชาตินะโอ้โหบรรลัยไส้เลยนะครับอ่ะ ยังอยู่ที่เรื่องราวของซาลาห์นะครับแต่เป็นอัปเดตของคดีที่มีคนมาเหยียดศาสนาของอิสลามนะครับศาสนาอิสลามของซาลาห์ ก็คือแฟนเวสต์แฮมน่าจะเป็นคนคนหนึ่ง เป็นปลาเน่าใน ในบ่อน้ำนะครับปลาเน่าตัวเดียวมันก็เลยทำให้ภาพรวมดูเน่าไปหมดแต่จริงๆแล้วมันก็คือปลาเน่าตัวเดียวนะครับซึ่งอย่างที่รายงานไปในข่าวเมื่อวันก่อนนะครับก็คือ ไอ้แฟนบอลคนที่เหยียดอะนะครับตอนนี้กำลังโดนไล่ล่าอยู่นะครับก็คือ สโมสรเวสต์แฮมและตำรวจ ของอังกฤษก็กำลังตามล่าตัวอยู่มารับบทลงโทษเวสต์แฮมเองก็เตรียมที่จะแบน ห้ามเข้าสนามตลอดชีวิตสำหรับแฟนบอลแฟนบอลคนนั้นซึ่งล่าสุดเนี่ยเวสต์แฮมเหมือนเจอหลักฐานบางอย่างแล้วนะครับ Hand evidence to Metropolitan Police นะครับก็คือส่งหลักฐาน บางอย่างให้กับตำรวจแล้วนะครับ เกี่ยวกับคดีนี้แสดงว่าเริ่มเจออะไรบางอย่างแล้วนะดังนั้น คงอีกไม่นานไม่ต้องกลัวครับคนที่มัน ทำเรื่องที่มันไม่ควรแบบเนี้ยเหยียดไม่ว่าจะเป็นการเหยียดเชื้อชาติเหยียดศาสนาเหยียด เพศหรือเหยียดอะไรก็ตามที่มันเหยียดเงี้ยมันมันไม่ควรมีอยู่โดยเฉพาะยิ่งในโลกของฟุตบอลนะครับก็เดี๋ยว รอติดตามกันได้ว่าเรื่องมันจะคืบหน้าตอนไหน มากันที่ บาเยิร์นมิวนิกครับคู่แข่ง ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เราจะต้องเจอกันสองนัดนะครับเลกแรกก็เดี๋ยวเตะ ประมาณวันที่ อ่าสิบกว่าๆสิบเก้ามั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ สิบแปด สิบเก้าเดือนนี้นะครับ เจอกับบาเยิร์นมิวนิกซึ่งมานูเอลนอยเออร์นะครับ ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของพวกเขา มีอาการบาดเจ็บครับแล้วก็ต้องลุ้นบาเยิร์นต้องลุ้นหนักเหมือนกันว่าจะฟิต ฟิตไม่ใช่ฟิต จะฟิตทันช่วยทีม ในเกมแชมเปี้ยนลีกหรือไม่ที่จะเจอกันในเดือนนี้นะครับ คือนอยเออร์เขาเหมือนมีอาการบาดเจ็บ ที่นิ้วหัวแม่มือ นะครับนิ้วหัวแม่มือแล้วก็ ไม่ได้มีส่วนร่วมในเกมที่เจอกับแฮร์ธ่าเบอร์ลิน เมื่อวันพุธที่ผ่านมาในเกม ดี เอฟ เอ โพคาวนะครับ ซึ่งไม่ได้มีส่วนร่วมนะครับ ก็ต้องใช้สเวนอูไลท์ลงเล่นในเกมนัดล่าสุด นะเนี่ยเขาบอกใช้สเวนอูไลท์ลงเล่น แล้วก็ ไม่มีชื่อสำรองด้วย แม้ว่าจะเดินทางไปที่ไปเล่นกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินด้วย แต่ ในเกมที่เจอกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินเดินทางไปด้วย แต่ไม่ได้ลงเล่นนะครับ ทีนี้ เขาบอกว่าแถลงการจากเว็บทางการเขาก่อนนี้เขาบอกว่าไม่อยากเสี่ยงที่จะส่งโควัตไม่อยากเสี่ยงที่จะส่งนอยเออร์ลง เพราะว่าเดี๋ยวกลัวจะ ยังไม่พร้อมก็อย่าพึ่ง นะครับ เบื้องต้นเขาก็มีการเกรงเหมือนกันว่าอาการบาดเจ็บเนี้ยมันจะหนักหรือเปล่า ดังนั้น เขาบอกว่าถ้ามันเจ็บหนัก ถ้ามันเป็นนิ้วนิ้วหัวแม่มือแล้วมันเป็นเอ็นเส้นเอ็นเนี่ย อาจจะต้องพักประมาณถึงสามเดือนเลยนะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่รู้ คือยังไม่ได้มีอะไรยืนยันทั้งนั้น เป็นแค่การคาดเดาทั้งนั้น ดังนั้นรอลุ้นครับว่านอยเออร์จะพร้อมเจอกับลิเวอร์พูลหรือไม่นะครับ มากันที่ ไหนๆพูดถึงเรื่องแชมเปี้ยนลีกแล้วมาสักนิดนึงแล้วกัน มีกฎบางตัวที่อาจจะเปลี่ยนในฤดูกาลหน้า กฎที่ว่าจะเปลี่ยนนั้นก็คือ กฎการ ประตูทีมเยือนอาจจะถูกนำออกไป อาจจะนะ ยังไม่มีการยืนยัน แต่ว่าเขาจะมีวาระเอาเรื่องนี้มาประชุมกันนะครับ ซึ่งประชุมกันก็หา หาข้อตกลงร่วมกันว่าจะเอายังไง ซึ่ง ก็มีความเป็นไปได้ไม่น้อยนะครับ ที่ อาจจะเอากฎนี้ออกไป เพราะว่าเขาบอกว่าเหมือนตอนนี้เรากุนซือระดับท็อปเนี่ยหลายๆคนเริ่มคิดเหมือนกันว่า ประตูทีมเยือนมันเริ่มแบบ มันเริ่มยิงกันง่ายมากขึ้นแล้ว ดังนั้นมันมันเริ่มมันไม่ง่ายเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ดังนั้นมันไม่ควร อาจจะต้องเอาออก ซึ่งเดี๋ยวเรื่องนี้รอดูแล้วกัน ยังตอบไม่ได้ว่าจะออกไหม เขาต้องประชุมกันอีกทีหนึ่งเป็นแต่เป็นวาระ วาระสำคัญที่ทาง ยูเอฟ่า เขาจะประชุมกันเลยนะครับ มาที่ตลาดซื้อขายกันบ้างนะครับ ตลาดซื้อขายมากันที่ ซันโดโตตา โตนาลีโอ้ออกเสียงผิดนะ ขอไปซันโดโตนาลีนะครับ มิดฟิลด์เจ้าของฉายานิวปิโลนะครับ เพราะว่าผมยาวเหมือนกันหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่เขาก็บอกว่ามีสไตล์ วิธีการเล่นคล้ายๆกันนะครับ แต่คงจะเก่งเท่าไม่เก่งเท่าอันนี้ไม่รู้หรอกครับ แต่ว่า อย่างที่เราทราบกันตอนก่อนตลาดปิดเราก็จะเริ่มเห็นข่าวแล้วว่าลิเวอร์พูลอ่ะ เออส่งแมวมองไปดูเจ้าหนูคนนี้ สนใจเจ้าหนูคนนี้ แต่ว่าไม่ได้ว่าจะเซ็นนะ แต่ไม่ไม่ได้ว่าจะเซ็นตอนมกราคมนะ แต่แบบสนใจอาจจะเซ็นในซัมเมอร์อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งตอนนั้นก็มีรายงานข่าวว่าค่าตัวของโตนาลี่เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สามสิบห้า ล้านปอนด์ แต่ว่าล่าสุด Inside Football นะครับ รายงานว่าจริงๆแล้วเบสชาต้นสังกัดของนักเตะเนี่ย ซึ่งอยู่ใน เซเรบีนะครับ แล้วก็เป็นจ่าฝูงอยู่ในตอนเนี้ย ตั้งค่าตัวไว้ไม่เอาครับ สามสิบห้า ถูกไป เลยตั้งค่าตัวไว้ ห้าสิบ ล้านเลยนะครับ ห้าสิบ ล้านยูโร กับเด็กอายุ สิบแปด นะครับ ทีมชาติอิตาเลียน ยู สิบเก้า โอ้โห นะ ก็ข่าวนี้สรุปก็คือ ค่าตัวที่ทางเบชชาตั้งเอาไว้ ถ้าจะมีทีมที่ซื้อโก่งขึ้นไปถึง ห้าสิบ ล้านยูโรแล้ว ถ้าคิดเป็นเงินปอนด์ก็ประมาณสัก สี่สิบ กว่าล้านปอนด์ แพงอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าอยากได้ก็อาจจะต้องควักเนื้อหน่อยนะครับ ลิเวอร์พูล มากันที่อาริซงเบเกอร์กันบ้างนะครับ เขาก็พูดถึงสถานการณ์ทีมตอนนี้ เขาบอกว่าสิ่งที่พาดหัวคือสิ่งที่เรากำลังกังวลตอนนี้ก็คือกังวลในสิ่งที่เราทำ ไม่ใช่กังวลสิ่งที่คู่แข่ง เป็นนะครับ เอ่อ เขาบอกว่าเรากำลังกังวลในสิ่งที่เราทำก็คือเรากำลังต้องการ เราเชื่อว่าเราจะสามารถเป็นแชมป์ได้นะครับ แล้วเราก็โชว์มาที่ผ่านมาว่าเรามีคุณภาพ พอที่จะสามารถเป็นได้ เราอยู่ใน เราเนี่ยกำลังกดดันในสิ่งเดียวกัน ทุกคนในทีมเนี่ยกดดันในสิ่งเดียวกัน ก็คือเกม การโฟกัสไปที่แบบเกม by เกม เราโฟกัสว่าเราจะทำอย่างไรในคู่แข่งที่เจอในนัดต่อนัด ทุกคนต้องการเป็นแชมป์ลีกครับ แต่ว่าสิ่งที่เรากังวลอย่างเดียวคือเกมของเรา คือการพยายามไม่ไม่ทำแต้มหล่นนั่นคือสิ่งที่เรากังวลในเกมของเรานะครับ เราไม่ได้คิดถึงแมนซิตี้ เราคิดถึงเพียงแต่ตัวเราเอง อลิซงเบเกอร์บอกนะครับ แล้วเราก็คิดแต่สิ่งที่เราจะทำเพื่อที่จะก้าวไปข้างหน้านะครับ แล้วก็หวังว่าเรา เขาบอกว่าเรายังต้องทำงานหนักกันต่อไป แล้วก็หวังว่าเราจะกลับมาสู่ในจุดที่เป็นปกติอีกครั้งหนึ่งในวันเสาร์นี้นะครับ นี่คือบทสัมภาษณ์ของอลิซงเบเกอร์นะครับ มาดูบทสัมภาษณ์ของ ของแกรี่กิลเลสพายกันบ้างนะครับ คนนี้แน่นอนว่าผมเกิดไม่ทันอยู่แล้ว แล้วผมก็ไม่รู้จัก ผมก็เพิ่งรู้จักเนี่ยแหละครับ แล้วผม ตามที่เขียนไว้เนี่ยกิลเลสพายเนี่ยก็คือ คว้าแชมป์ลีกสามสมัยนะครับกับลิเวอร์พูลนะ แล้วก็คว้าแชมป์ลีกครับ เดี๋ยวนะ คว้าแชมป์ลีกสามสมัย แล้วก็มีคว้าแชมป์ แชมป์บอลถ้วยอีกสองสมัย แล้วก็มีคว้าแชมป์ ยุโรปอีกหนึ่งสมัยด้วย ถือว่าเป็นตำนานคนหนึ่งเลยแหละ แต่อาจจะไม่ได้ชื่อดังนะครับ เพราะว่าหรืออาจจะดังแต่ว่าผมเกิดไม่ทันมันมันก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับ ผมเกิดหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งอันนี้มัน เขาอยู่ในยุคแถบๆนั้นแหละนะครับ ซึ่งกิเลสพายเนี่ยก็ออกมาพูดบางอย่าง แล้วก็พยายามเตือนแฟนบอลบางอย่างเหมือนกันนะครับกิเลสพายเขาก็บอกว่า คือตอนนี้ โซเชียลมีเดียทุกวันเนี่ย มันเป็นมันมีสิ่งโอ้โห แปลกประหลาดมากมาย แต่เขาอยากจะยกอันนึงจากใน Twitter มา ซึ่งเขาชอบมากกิเลสพายเขาเขาบอกว่าเอออันนี้มันเป็นสิ่งที่บ่งบอกได้ คือในสิบเกมที่ผ่านมาแมนซิตี้สิบเกมที่ผ่านมานะครับแมนซิตี้ drop แต้มไปสิบสองแต้ม ในขณะที่ลิเวอร์พูล drop ไปเจ็ดแต้ม สิบเกมที่ผ่านมานะ ซิตี้แพ้สาม ทีมที่ไม่ใช่ top six ในขณะที่ลิเวอร์พูลเสมอทีมที่ไม่ใช่ top six ปัญหาคืออะไรเขาบอกว่าปัญหาคืออะไรปัญหาคือ สิ่ง การรับรู้ของผู้คนหรือไม่เขาบอกว่านั่นแหละมันน่าจะเป็นเรื่องของการรับรู้ของผู้คนนะครับกีเลพายเขาว่าอย่างนั้นนะครับเขาบอกว่า แน่นอนในโลกโซเชียลผู้คนจะเขียนอะไรก็ได้ตามที่ผู้คนคิด คิดอย่างนี้ก็จะเขียนอย่างนี้มันก็เป็นสิทธิ์ของคุณนะครับแต่ว่า แฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ย อ่ะเขาบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับเสมอในสองเกมหลังสุดเนี่ย แน่นอนมันเป็นผลกระทบใช่มัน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 ก็เป็นผลกระทบแต่ว่า เอ่อเขาบอกว่ามันไม่ make sense เลยที่แบบ ที่ที่มองว่าพอลิเวอร์พูลสะดุด ประมาณนี้คุณมองว่าลิเวอร์พูลแบบไม่ไหวแล้วแพ้แน่นอนจบแล้วแชมป์ลีกหรือว่าก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำ ก่อนหน้านี้ที่ พอแมนซิตี้ ตามเจ็ดแต้มก็คิดว่าแมนซิตี้จบแล้วแมนซิตี้ไม่มีทางตามเราทันแล้ว ไม่ว่าความคิดใดก็ตามเขาบอกว่าเป็นความคิดที่ ไร้สาระมากๆนะครับที่ ตอนที่แมนซิตี้ตามเราเจ็ดแต้มก็คิดว่าเราแมนซิตี้ไม่มีทางตามเราทันแล้วหรือแม้แต่ตอนนี้ที่เราฟอร์มหลุดไปบ้าง แต่ว่าโดยภาพรวมอย่างที่เห็นเลย เขาก็บอกว่าสิบเกมหลังสุดเนี่ยซิตี้เสียไปสิบสองขณะที่ลิเวอร์พูลเสียแค่เจ็ดแต้ม ซิตี้แพ้สาม นัดจากทีม top นอก top six ส่วนลิเวอร์พูลแพ้อ่าไม่แพ้เลยแต่เสมอสองนัดกับทีมนอก top six แต่ว่า ผู้คน คอมเมนต์อะไรกันที่มันมันไม่ make sense เนี่ยเขาบอกว่า nonsense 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 นะครับนี่คือความเห็นของ อ่ากิเลสพายนะครับ มากันต่อกันที่ข่าวนี้นะครับข่าวนี้มาจากกลุ่มสเปียนคอปนะครับ กลุ่มสเปียนคอปหนึ่งเก้าศูนย์หกนี่คือกลุ่มแฟนบอลพันธุ์แท้ที่จะ คอยตามเชียร์ทีมในทุกๆนัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแอนฟิลด์เนี่ยก็จะอยู่ตรงหลังโกตรงฝั่ง Kop Stand สเปียนคอปสแตนนั่นแหละครับก็คือตรงฝั่งที่มีแบบ แบนเนอร์แล้วก็ ธงแล้วก็ฝั่งเนี้ยเอาง่ายๆร้องเพลงตลอดทั้งเกมไม่มีหยุดเฉพาะฝั่งนี้นะ ส่วนด้านอื่นนะไม่รู้ครับแต่ด้านนี้มันจะเหมือนเป็นผู้นำของของกองเชียร์นะครับแต่ด้านอื่นจะเป็นกองเชียร์ปกตินะครับดังนั้น ใช้คำว่าอันนี้คือกลุ่มแฟนพันธุ์แท้ได้เลยกลุ่มแฟนที่แบบหนุนหลังทีมแบบเต็มที่จริงๆนะครับ กลุ่มแฟนเนี่ยนึกภาพไม่ออกก็เนี่ยกลุ่มนี้แหละครับที่อยู่หลังโกที่เป็น The Kop Stand นะครับ ทีนี้เขาทำอะไรคือตอนนี้เขา มีการออกรณรงค์ทางออนไลน์มาแล้วนะครับกลุ่มสเปนคอปก็บอกว่า แน่นอนนะครับว่าตอนนี้ เขาอยากให้ทุกคนมาช่วยกันเชียร์ เขาอยากให้ทุกคนนะครับมาช่วยกันเชียร์ลิเวอร์พูล ชุดปัจจุบันซึ่งเป็นหนึ่งในชุดที่ดีที่สุดในรอบหลายปีนะครับ มาร่วมกัน enjoy มาร่วมกันมีความสุขร่วมกันเชียร์ในทุกๆนาทีดูพวกเขาลุ้นแชมป์ลีกในฤดูกาลนี้กันนะครับ กลุ่มสเปนคอปยังมีข้อความอีกไม่ใช่แค่นี้ เขาบอกว่า บางครั้ง เราก็ติดอยู่กับ ความต้องการที่มากของเราในการที่อยากจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับ แล้วมันก็นำมานำพามาซึ่งความกังวลอันใหญ่หลวงนะครับ เรา เราควรจะจำไว้ว่า เราควรจะ enjoy กับ ทีมชุดนี้กับซีซั่นนี้ที่จริงๆแล้วกำลังอยู่ในซีซั่นที่ยอดเยี่ยมขึ้นมามีลุ้นแชมป์แบบเต็มตัว ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญที่สุดเมื่อทีมลงสนามอันนี้คือผมแกะจากที่เขาพิมพ์มาหมดนี่เลยนะครับผมไม่ได้ว่าแต่งไม่ได้ว่าอะไรเลยนะครับ สิ่งสำคัญเมื่อ เราอยู่ในสนามสำคัญสุด ความแข็งแกร่งที่สุดก็คือ Unity คือความเป็นน้ำหนึ่งเดียวกันระหว่างทั้งแฟนบอลแล้วก็นักเตะนะครับในฐานะ supporter หรือว่าแฟนบอลเรามีความสามารถมากพอที่จะช่วยยกระดับทีม ยกทีมช่วยทีมให้ก้าวผ่านเส้นนี้ให้ก้าวผ่านช่วงเวลาที่อาจจะกดดันที่สุดในฤดูกาลนี้ไปให้ได้แฟนบอลมีส่วนสำคัญดังนั้น Unity ความเป็นน้ำหนึ่งน้ำเดียวกันคือความแข็งแกร่งของแอนฟิลด์แล้วก็ ไม่ว่าจะตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนนะครับ สำคัญอย่างยิ่งนะครับ เขาบอกว่าสิ่งสำคัญเลยแฟนบอลเนี่ย จะช่วยให้เราสามารถจบ ยี่สิบเก้า ปีที่เรารอคอยได้ แต่แฟนบอลต้องช่วยด้วยนะครับเขาบอกอย่างนี้ เขามีการ เรียกร้องด้วยนะครับกลุ่มแฟนบอลนี้ให้แฟนบอลในเมืองลิเวอร์พูลเนี่ยหรือแฟนบอลที่จะมาดูกันในเกมวันเสาร์ที่เจอกับบอร์นมัธเนี่ยเตรียมมาครับ ให้เตรียมตัวมาสนามก่อนแข่ง เป็นชั่วโมงชั่วโมงเลย ให้เข้ามาในสนามก่อนแข่งเป็นชั่วโมงชั่วโมงไปสร้างความแตกต่างในแอนฟิลด์ครั้งนี้ให้ได้เอาธงเข้าไปเอาผ้าพันคอเอาที่เป่าเสียงเข้าไปเอาเตรียมร้องเพลงเตรียมตะโกนเตรียมเสียงนกหวีดเข้าไปเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างที่จะสร้างความแตกต่างให้กับผู้เล่นเราได้ในวันเสาร์นี้ เขาบอกว่าอยากให้ทุกคนมาร่วมกันทำให้ บรรยากาศก่อนเกมตั้งแต่ตอนตั้งแต่ตอนวอร์มอัพเนี่ย มันกลายเป็นบรรยากาศที่แบบพิเศษสำหรับนักเตะแล้วก็ มาร่วมกันทำให้ ให้ลิเวอร์พูลทีมนี้นะครับเขาเชื่ออย่างนั้นว่า มาร่วมกันสร้างเขาเรียกว่าอะไรนะ สร้างสิ่งแตกต่างให้กับ ทีมนี้กันหน่อยนะครับเขาเชื่อว่าแอนฟิลด์ เนี่ย let's make sure Anfield is as good as we know it can be มาทำให้มั่นใจเถอะว่าแอนฟิลด์เนี่ย ให้มันดีอย่างที่มันเคยจะเป็นและสิ่งที่มันเคยเป็นได้อะนะครับคือทำให้มันเป็นค่ำคืนที่สุดยอดแล้วก็ส่งพลังไปถึงนักเตะนะครับถึงคราวแล้วล่ะนะครับที่ ในบางช่วงบางเวลาที่มันยากลำบากแบบนี้ มันถึงคราวแล้วล่ะที่แฟนบอลจะต้องช่วย ทีมบ้างนะครับ เป็นน้ำหนึ่งน้ำใจเดียวกันบ้างนั่นคือก็เป็นสิ่งสำคัญไม่ต่างกันเลยเหมือนกันนะครับ ซึ่งผมเองก็เขียนบทความไว้ในแฟนเพจของผมนะครับโคตรแอ็คทันข่าวลิเวอร์พูล ชื่อตามนี้เลยครับยอมแพ้แล้วเหรอลิเวอร์พูล ยอมแพ้แล้วเหรอลิเวอร์พูลผมไม่ได้หมายถึงนักเตะหรือ บทความนี้ถ้าถ้าดูถ้าดูจากหัวอย่างเดียว ก็จะนึกว่าผมหมายถึงว่า นักเตะกุนซือยอมแพ้แล้วเหรอ แต่จริงๆแล้วผมกำลังตั้งคำถามถึงแฟนบอลมากกว่าว่าพวกคุณยอมแพ้แล้วเหรอ ในช่วงสามวันที่ผ่านมาผม รู้สึกว่าผมเจอข้อความ แนวว่า จบแล้วแชมป์ปีนี้ ไม่ได้แล้วแชมป์ปีนี้ ข้อความแนวตัดพ้อข้อความแนวแนวยอมแพ้ ตั้งแต่ ตั้งแต่เรายังเหลืออีกตั้งสิบสามนัดให้ลงเล่นแล้วตั้งแต่เราก็ยังมีแต้มเท่าแมนซิตี้แล้วก็ตั้งแต่เราก็ยังมีเกมในมือมากกว่าแมนซิตี้หนึ่งนัด เรายอมแพ้แล้วตั้งแต่ตอนนี้ โอเคแหละมันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นมากมายเรื่องตัวบาดเจ็บเรื่องนู่นนี่นั่นความมั่นใจความมั่นใจความกดดัน แต่ถามว่าเรายอมแพ้แล้วหรือ เราในที่นี้คำว่าลิเวอร์พูล ผมอยากจะเน้นไปที่ว่าลิเวอร์พูลคืออะไรลิเวอร์พูลคือ สโมสรฟุตบอล คือนักเตะคือโค้ช คือแม่บ้านคือทุกสิ่งทุกอย่าง และก็คือแฟนบอล หนึ่งเดียวกันรวมกันหมดเนี้ยทั้งหมดเนี้ยคือลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลยอมแพ้แล้วหรือ นะครับถ้าถ้ายังไม่ยอมแพ้ ทุกคนก็ต้องยังไม่ยอมแพ้และเชียร์กันต่อไป มันจะจบที่เท่าไหร่ไม่รู้ล่ะมันจะจบแชมป์หรือจะจบรองแชมป์หรือจะจบที่สามหรือจบที่สี่สุดท้ายแล้ว มันถึงเวลาช่วงเวลาสำคัญอย่างเงี้ยผมคิดว่า ต้องเป็นน้ำหนึ่งน้ำใจกันเดียวกันละไม่ว่าตอนนี้จะเป็นปัญหาคุณจะต่อว่าทีมจะวิจารณ์ทีมยังไงก็ตามมันก็เป็นสิทธิ์ของคุณแต่จะท้ายที่สุดคุณต้องกลับมาเชียร์ทีม ทีมต้องการคุณในเวลานี้ลิเวอร์พูลต้องการแฟนบอลทุกคนลิเวอร์พูลผมคิดว่านะลิเวอร์พูลต้องการให้แฟนบอลอยู่ข้าง มารวมกันเป็นลิเวอร์พูลหนึ่งเดียวกันไม่ใช่ ไม่ใช่แตกแยก ไม่ใช่ชี้นิ้ว หาแต่คนผิดอย่างเดียวใครผิดใครเป็นคนทำให้เรื่องราวให้ทีมตอนนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้ แต่วิจารณ์อย่างเดียวแต่ไม่หนุนหลังนะครับดังนั้นผมย้ำอีกทีหนึ่งใครที่มีโลกโซเชียลในมือคุณสามารถช่วยทีมได้ คุณสามารถช่วยได้ คุณมี Twitter มี ไอ จี คุณโพสต์ไปเลยโพสต์ตัวเองก็ได้โพสต์รูปทีมนะครับแล้วก็พิมพ์ข้อความให้กำลังใจติด แฮชแท็ก วาย เอ็น ดับเบิลยู เอ มันรวมกันเป็นก้อนใหญ่ๆได้หรือเข้าไปในโซเชียลนักเตะไปกดไลค์รูปนักเตะไปกด Follow นักเตะไปกดส่งข้อความ วาย เอ็น ดับเบิลยู เอ มันมีสิ่งง่ายๆเหล่านี้ที่คุณสามารถช่วยช่วยทีมได้แบบอันนี้ผมหมายถึงแฟนบอลที่อยู่ตรงหน้าจอแล้วนะไอแฟนบอลที่เข้าไปชมในสนามแอนฟิลด์เนี่ยอันนั้นคือหน้าที่ของเขาแหละหน้าที่ของเราถ้าเราอยากมีส่วนร่วมสิ่งที่ผมบอกไปคุณสามารถทำได้คุณสามารถมีส่วนร่วมได้ถ้าอยากจะมีส่วนร่วมแม้เพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือกี่เปอร์เซ็นต์ก็ตาม รวมกันเป็นก้อนเป็นก้อนใหญ่ๆ มันก็มีส่วนช่วย ดีกว่าแค่นั่งวิจารณ์อย่างเดียวแล้วไม่ทำอะไรเลย สุดท้ายแล้วนั่นก็คือคุณก็ไม่ได้ทำอะไรเลย ถ้าแค่วิจารณ์อย่างเดียวคุณไม่ได้ช่วยอะไรทีมเลยจริงๆนะครับ หรือแม้แต่ชมทีมให้กำลังใจทีมถ้า ไม่ทำอะไรให้มันเป็นชิ้นเป็นอันอย่างเช่นอย่างที่ผมบอกคุณต้องติดแฮชแท็กไม่อย่างนั้นมันไม่เป็นภาพใหญ่ถ้าคุณพิมพ์อยู่ใน Facebook ตัวเองว่าสู้ๆลิเวอร์พูล สโมสรลิเวอร์พูลก็ไม่เห็นอยู่ดีแต่ถ้าคุณติดแฮชแท็กหรืออะไรก็ตามที่มันจะเป็นส่วนลุเดี๋ยวนี้โซเชียลมันเข้าถึงง่ายตรงที่คุณแฮชแท็กแล้วมันจะรวมไว้ในแฮชแท็กมันจะรวมกันเป็นก้อนใหญ่ได้ นั่นแหละมันช่วยทีมได้มากกว่าผมก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็มาเก็บตก มาเก็บตก ตรงนี้นะครับ อ่าฟาวเลอร์เขาก็ชมโมฮัมเหม็ดซาลาห์ว่าเออว่าก็เป็นคนที่เก่งนู่นนี่นั่นนะครับว่าตอนนี้ก็ทำน่าจะเป็นคนที่ทำห้าสิบประตูในพรีเมียร์ลีกได้เร็วที่สุดคนหนึ่ง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประวัติศาสตร์ลิเวอร์พูลนะล็อบบี้ฟาวเลอร์เขาก็ชมแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ล็อบบี้ฟาวเลอร์เขาก็ชมก็คือการที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์มี เป็นกองหน้าในสไตล์ของตัวเองที่ไม่เหมือนกองหน้าทั่วไปอ่ะเป็นกองหน้านอกรีตอ่ะเอาง่ายๆแบบกองหน้าทั่วไปที่เรารู้จักก็ต้องอย่างล็อบบี้ฟาวเลอร์นะครับ เฟร์นันโดตอเรสหลุยส์ซัวเรสนี่คือกองหน้าที่เรารู้จักใช่ไหมพวกกองหน้าที่เราคุ้นเคยไมเคิลโอเว่น แต่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ไม่เหมือนพวกที่กล่าวมานี้เลยเป็นแบบฉบับของตัวเองจริงๆนะครับส่วนช่วงนี้อาจจะดูแบบว่า ฟอร์ม drop ไปบ้างอะไรบ้างนะครับดูแล้วจะยิงไม่เฉียบคมบ้างฟาวเลอร์เขาบอกว่าอาจจะเป็นเรื่องของความมั่นใจเดี๋ยวถ้าเขากลับมาได้เมื่อไหร่ก็เชื่อว่ายังไงเขาก็เป็นผู้เล่นที่ชาญฉลาด พร้อมที่จะทำประตูให้กับเราได้ทุกเมื่อแต่ขอเพียงแค่อาจจะต้องรอช่วงช่วงสองสามนัดเนี่ยความมั่นใจเขา drop ลงไปนะครับก็หวังว่าจะกลับมาได้ทันทีในเกมวันเสาร์นี้นะครับ เก็บตกหน่อยนะครับมีอะไรที่ควรจะเอามารายงาน เอานี่ดีกว่าลิเวอร์พูลเป็น partner กับ New สามร้อยหกสิบ Degree Camera เหมือนจะเป็น partner ได้ partner คนใหม่ละ partner sponsorship นะครับ ก็สามร้อยหกสิบ Degree Replay Stunning Match ก็เป็นเหมือนกับเป็นอุปกรณ์เนี่ย ที่มันดูได้แบบสามร้อยหกสิบองศาสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยเจ้าตัวนี้แหละ ซึ่งมันจะมันเดี๋ยวต่อไปจะมีไฮไลท์ที่มันเป็นสามร้อยหกสิบองศาออกมาเออก็น่าสนใจนะว่ามันมันจะเป็นอย่างไรนะครับก็รอติดตามได้ถือว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่จะเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันกับลิเวอร์พูลที่มา เป็น sponsorship ด้วยกันนะครับ นะ แล้วก็เรื่องที่พูดเมื่อสักครู่นี้นะครับ เรื่องของซาลาห์บทบาทหน้าเป้า ผมก็ทำเจาะ ไว้ให้แล้วเป็นเป็นสกู๊ปพิเศษฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เข้าเข้าไปดูกันได้เนี่ยซาลาห์หน้าเป้า work จริงหรือ ซึ่ง ผมก็เอาบทวิเคราะห์จากต่างประเทศรวมไปถึงความคิดส่วนตัวของผม สิ่งที่ผมเห็นเอามาใส่ด้วย ซึ่งผมรู้สึกแบบเดียวกับที่ฟาวเลอร์พูดตะกี้เลย ว่าซาลาห์เป็นกองหน้าในรูปแบบใหม่ที่มันไม่มีมาก่อน มันไม่ใช่กองหน้าที่เราคุ้นเคยมาก่อน เป็นกองหน้าในรูปแบบที่คล็อปต้องการ หมายถึงว่าในระบบปัจจุบันนะคล็อปต้องการกองหน้าแบบนี้คล็อปไม่ได้ต้องการกองหน้าธรรมชาติ แต่คล็อปก็ต้องการกองหน้าที่ยืดหยุ่นแบบนี้นะครับ นะก็ฝากไว้ด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่า Subscribe แล้ว เจ็ดหมื่นสามร้อย Subscribe ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับ ขอบคุณอย่างยิ่ง เดี๋ยวรออีกสักนิดนึง ช่วงนี้รอให้มันผ่าน ไปก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะมีแจกของรางวัลผ่านช่วงนี้ไปสักแป๊บนึงก่อน เพราะช่วงนี้กำลังซบเซา ดูยอดวิวในช่องผมนี่ ตกระนาวเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอผ่านช่วงนี้ไปสักแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวผมจะกลับมาแจกของรางวัล อย่างเช่นพวกเสื้อเสื้อยืดลิเวอร์พูลที่ผมซื้อมา แล้วก็ หมวกหรือว่าผ้าพันคอพวกนี้เดี๋ยวผมจะมีแจกแน่นอน เพราะว่าตอนนี้มันแตะหลัก เจ็ดหมื่น Subscribe แล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ชอบก็กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ได้ทั้ง สอง ช่องทางเลยนะครับนะครับ ทั้งทางแฟนเพจ Facebook โคตรแอ็ค แล้วก็ Channel YouTube โคตรแอ็ค มาติดตามกันได้ กด See First ใน Facebook เนี่ยสำคัญมาก เพราะว่าตอนนี้ผมโดนกดยอดค่าค่าเข้าถึงอย่างยิ่งเลยใน Facebook นะครับ แล้วก็ใน Channel YouTube กดกระดิ่งไปด้วยก็ดีนะครับ จะได้แจ้งเตือนเวลาผมมีไลฟ์สดหรือว่ามีอัพคลิปไม่พลาดคลิปข่าวสารจากผมแน่นอนนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีด้วยเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้ ใครอยากร่วมสนุกตื่นเต้น คลิกลิงก์ใต้ล่างวิดีโอนะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว มาร่วมสนุกกันได้ วันนี้ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ